สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันณตลาดลานสักอีกแล้วนะครับ เช้านี้ที่ตลาดลานสักนะจ๊ะ เช้านี้วันที่สิบแปดพฤษภาคมนะครับ สองห้าหกหกนะครับผม คนก็ยังเดินกันน้อยอยู่นะครับ กระท้อนกระท้อนกระท้อน อะไรดีจ้าถามได้นะครับ เจ๊ทอมาไหมจ๊ะ คนก็เดินเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เช้าอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ช่วงประมาณเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงครึ่ง
อันนี้ส่งเท่าไหร่นะ
สิบบาทสิบบาทเลยจ้า
เป๊ะซื้ออะไรนะ เต็ม อ๋อ เห็น ได้กินข้าวได้ เดินเล่นไง เจ๊ อะไรโรงพยาบาลแล้วตาน่ะ อะไร เปิ้ลอ่ะ
หาปลาอะไรถามได้นะครับ
เขียดว่า
หาปลาอะไรถามได้นะครับ
เอาเท่าไหร่คะโล นี่ ตื่นเช้า
ซอยเราก็จะแยกประมาณสี่สี่เส้นนะครับสี่สายนะครับผมซอยเดียวก็จะมีสี่สายนะครับ
ปลาถังใหญ่
หาปลาอะไรถามได้นะครับ
ใหญ่ ใหญ่ไม่ตก เป็นปลาร้า ไอ้ก็ชอบมากนะ ชอบมากชอบน้อย
คนก็กำลังไหลนะครับผม
ถ้าพี่ไม่ชอบมากก็ ใหญ่ก็สักสามโล สามโลสองโลกว่าประมาณนั้น กว่าโลอะปลามันก็ยี่สิบ
ถามได้นะครับ
เป็นที่เราอ่ะ ถามว่าใช้มากไหม ขายใส่มาก ถ้าพี่เอาไว้กินเองเนี่ย ใส่
ตอนนี้คนก็เดินยังไม่เยอะนะครับเพราะ พอช่วงนี้ประมาณช่วง สองโมงกว่าๆนะครับผมสองโมงนิดๆ
แน่นๆไม่ให้แมงสาบเข้าไปที่รั้ว
ใครว่างหรือใครอยู่นะแถว ตลาดลานสักนะครับผมอุทัยธานีก็มาเดินเที่ยวกันได้นะครับ พี่ลอดช่องแล้ว มันลอดช่องลงมาแล้วน่ะ ของลอดช่องลงมาแล้ว หลอก
วางให้คนละที่
หาปลาอะไรถามได้นะครับ
ขอน้ำบัตรอะไรเนี่ย ขอน้ำบัตร
น้ำบัตรพ่อ น้ำบัตรให้หน่อย แล้วก็มายืนโบกมือโบกอะไร
บอล้อปลา
ผมก็รอน้ำเนี่ย
น้ำมันพอดูได้แต่
มันจะมาแล้วแต่มันก็ยังไม่มาจะมาไม่มา
เชื่อไหมว่ายอด ผักไหม
เนาะขนาดไม่ต้องยอดผักแล้วต้นไม้ต้องเป็นต้นๆยัง
ไม่ตกเลยตกมาแบบแบบเหมือนฉีดยาแล้วก็ไอ้ฉีด สุกนะจ๊ะไม่ใช่กิน ตรงอร่อยจ้า
ยายขอแบงค์ห้าร้อยสองใบได้ปะ
สมัย
คนสวย ของพี่ กินได้เลยจ้ากินได้เลยกินเถอะเอาข้าวมาเทราดเลย อ้าวก็เจ้าของเขาบอกกินได้เลยนี่
กินที่อุทัยนี่แหละจ้ะ
เน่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  ได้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 ค่ะ
อ๋อตอนนี้ของหนูมันอยู่กับน้า
ได้ไง ได้ไงหน้าที่เสื้อไง
โอเคโอเคเดี๋ยวดู อันนี้ใส่ที่
ก็ต้มหกใบอ่ะเรือด้วยหนูด้วยเขาด้วยน้ำด้วยปลาด้วย
แต่มันไม่อร่อย
ไม่จมได้ไง
แล้วทำเป็นอะไรบ้างก็รู้
ก็ ของไปหมดเลยเหลือแต่เรือ คนว่ายน้ำเป็นก็ลอกกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ล่มกลางพอดี
เท่าไหร่ครับ สิบหัว สิบ
หน้าถึงก็ร้อยเลย
พ่อขอสิบสองยี่สิบใบ เดี๋ยวผมใส่ถุงใหญ่ให้ สองใบเลยมันสิบหัว
ไอ้นั่นมันตาย ไก่อ่ะ เจ้าบอกว่า ไม่รู้
ได้แล้วครับผม ร้อยหนึ่ง ขอบคุณครับ
วิมาทำเสื้อแก๊งด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ทำอะไรไรอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรนะครับกบสองบาทครับผมถ้าอย่างงู้นสามบาทร้อยสองร้อยห้าสิบ นี่สองบาทถูกปะล่ะ ขอสองบาทสามสิบ
ร้อยละสองร้อยสามสิบ
อย่างงู้นสองร้อยห้าสิบ
เหมือนกันเนี่ยร้อยสองร้อยสามสิบ
เออ เอา อะไรดีจ๊ะ อย่างดี ไม่รู้เรื่องเลย เออ รู้ หาปลาอะไรถามได้นะครับ มีหนังภาคสองไหมลูก ภาคแรกไม่เอาลูกภาคสอง
ล้างครึ่งโล อันนี้ปลาเรือ ตักรอก่อน วันนี้ปลาตัวใหญ่ ก็ไม่ใหญ่ค่ะ
มาจากใคร มาจากใคร มาจากใครไปจากคนนั้นเลยนะ นี่นะครับตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม หาปลาอะไรถามได้นะครับ หลับวะหลับวะ นี่ครับจะเป็นอ่าผู้เฒ่าผู้แก่เยอะมากนะครับที่มาซื้อของกันนะครับผมนะวันนี้นะ
เก้าศูนย์สามอ่ะ นี่ได้เยอะเนี่ย
ดูทำไมนะจ๊ะ
เอาไปนั่งหน้าเลย
ซื้อไปเลยจ้ะซื้อเลยซื้อมาให้ลูกให้หลานเนี่ย
โกโก้โก้ โก้โก้
ไอ้โคก
เออ น่าแลน่าแลโกน่าแล
มันโดนแดด
จ้าจ้าจ้า แน่นเลยเดินกันแน่นเลยจ้า อะไรดีครับ ไอ้หวายเนาะ ยี่สิบบาทครับ ถามอะไรถามได้นะครับ ครับผมเอ้ย ครับ
เราก็ต้องกดขึ้นอยู่แล้วพอน้ำหนักของกีฬา ตั้งไว้เยอะ
หาปลาอะไรถามได้นะครับ
แล้วยังไม่มีเลย หมดรุ่นไปแล้ว เออโค้ก อันโน้นอึ่งอันนี้โค้ก อะไรดีอะไรดีมาขายนะขาย แม่งไม่ซื้อจะปั๊ม
ไอ้งงอ่ะ ไอ้บอกกูจะวิ่งดีป่ะวะ
เออ เดินกันจริง
ของเราก็จะมีของขายหลายอย่างนะครับ ฝั่งตรงข้ามของก็จะขายเยอะ
ๆถ้าเกิดถ้าเกิดเขาขายเงินผ่อนมันจะดี
อืม หอมหวาน เฮ้ยน้องรสช่อง
เป็นสมุกแซ่บเลยวะ
มกแซ่บเลย กำลังแซ่บเลย พ่อ จะให้น้ำแข็งหน่อย หาปลาอะไรหามได้นะครับ ปลาอะไร พ่อเขาสั่งปลาอะไรไว้
อ๋อ ทำไปแล้ว
มาไปแล้วครับผม
ตัวร้อยเลยนะกระพงตะเพียนหางแดงเอาเลย เอ๊ะตัวร้อยกว่าตัวเนี่ย สามสิบไปดิ แถมก็แถม
เจ๊บอกถามก่อนกูกลัวตัวครึ่ง
ก็คือแถมหมู ไม่เอาตะเพียนแดงไปก่อน ตะเพียนแดงเนี่ย เออถุงละร้อยเดียวไม่มีหรอกนะผมบอกให้ เราก็จับจากแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเดียวหรือในเขื่อนเลย มันมีลูก เดี๋ยวมันจะมีลูก มันอยู่ด้วยกันได้หมดเนี่ยถ้าไม่มีใครกินมันได้แล้วด้วยมันตัวใหญ่เนี่ย โอ้ผมเอามาผม ไม่กินนะขนาดมันตายเนี่ยผมเอาขึ้นมามันตายเนี่ยผมใส่เกลือมาขายหมดเลย
พี่ผมหาเองนะเปิดดูได้เลยเนี่ย
ผมลงเองผมไม่ดักเอง
ครับช่องผมได้เลยครับ
มีลูกเนี่ย หางแดงเนี่ย ไม่ได้มีน้ำเจ้าพระยาไม่อยู่แล้ว
คนตอนนี้ก็กำลังเดิน ก็กำลังจับจ่ายซื้อของอยู่นะครับ เดินเยอะนะครับเดินเยอะการซื้อก็เยอะนะครับ
ว่าไงเจ้าสวยอะไรจ๊ะ
เขาบอกว่าสวยร้องวายเลย ซื้อไม่ซื้อด่ากลับอีกอะ น่ารักมาก
ช่วงนี้ดักไม่ได้เลยไม่มีเหยื่อก็ดักนะ
ใจเย็นนะลูกช่วยไหมลูก นี่จะเป็นร้านไก่นะครับร้านไก่ร้านหมูนะครับราคาถูกนะครับ นี่
อะไรจ๊ะ
นี่จะเป็นปลาที่เราหามานะครับผม
อันนี้สองบาทสองบาทห้าสิบ ใช่ตัวสองบาทห้าสิบ มันจะใหญ่แล้วนะ ถ้าอย่างนี้สองบาท
ผลไม้หายากมาก เอาแต่เวลาขาย
หาปลาอะไรถามได้นะครับ ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ